พี่บุ๊ค8 ขวบ
พอเวลาที่เป็นคนบอกว่าเป็นคนเท่
ครับผม
อ่ะถูก
ครับ
เพิ่งจบไปหมาดๆค่ะเออไม่ใช่หมายถึงแฟนมีตไงของ
อ๋อ
แล้วตกใจอะไรอ่ะแล้วตกใจอะไรอ่ะ
นึกว่า ดู ยังไม่ได้ดูหนังนี่
ไม่ใช่หมายถึงแฟน
นึกว่าดูหนัง ครับ
มีตเป็นไงบ้าง
อิ่มเอม
สองรอบ
โหจุกมากใช่ก็สนุกมากครับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เหมือนได้ลาตัวละครอย่างสมบูรณ์เนาะ
อืม
ใช่อันนี้ยังเอาจริงๆ ยังคิดถึงวันอาทิตย์อยู่เลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าเออเหมือนวันอาทิตย์เราเหมือนเราต้องรออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออใช่ซึ่งก็ไม่มีแหละ
เออ
ใช่แต่ว่า
อืม
ถ้าสมมุติใครคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้ WeTV ครับ
moment บนเวทีก็เยอะนะเป็นแก๊งที่เหมือนมีความผูกพันกันเยอะมาก
เยอะมาก ผูกพัน
ไม่ผูกพันยังไง8 เดือนอ่ะ
เออ
ใช่ครับ ก็ถ่ายกันมาถ้าสมมติรวมเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ด้วยก็เกือบปีแล้วอะครับใช่ก็เอาจริงๆแบบ
อืม
มันนานมากอะนานกว่ากองอื่นที่เราเคยไปออกอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เหมือนเรารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะเออแต่ว่าบางอย่างเราก็เอามาพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บอกเลยว่าสนิทสุดละสนิทสุด
เออเพราะหลายๆคนชอบ
คือเป็นแก๊งนี้
เอาต่อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่คือแปลว่าแก๊งนี้คือแก๊งที่แบบเราแบบไปไหนไปกันได้แล้วเรียกว่ารู้ใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่รู้ใจครับรู้ใจ
อืม
อย่างเพื่อนซีอย่างจูอะคะ
อะไรนะ
ตีกันอยู่หัวเออ
อ่าช่วงนี้ ไม่ตีกับเขาแล้วช่วงนี้เขานู่นเขาอยู่กับน้องวาย
เขาฮอต เออ
เออ
เขาไปแฟนมง fan meet เขาไปช้อปปิ้งกันนี่
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเราแล้วก่อนชวนเราไปบุ๊กไปเป็นเพื่อนหน่อย
นี่คือแซวเหรอ
เอ
เอ
เขินเขิน
อ
อ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
เออ
อืม
เป็นไงบ้างพอเห็นความสำเร็จของเพื่อนด้วยไปพร้อมๆกัน
อะไรนะครับ
The Gang The Gang เราได้ไปพร้อมๆกันความสำเร็จ
เอ่อ อ่าก็ดีใจครับดีใจเอาจริงๆแบบเหมือนเราก็เหมือนเราก็พยายามมาด้วยกันเนาะด้วยแบบ เหมือนระยะเวลามันก็ เราลุยกันมาด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยทั้งเรื่องใช่ พอมันได้ผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกดีใจครับใช่แล้วก็แบบว่าเออเราดูตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยก็ชอบครับ
อย่างแก๊งสายรหัสมีโอกาสได้แบบ tag team กันไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศไหมคะ
ต้องรอลุ้น
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ก็มีญี่ปุ่นครับใช่แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
อืมจะมีนัดแบบนอกรอบเจอกันอีกไหมคะ
ส่วนมากไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบว่าถ้าสมมติงานแบบ ว่างงานเหมือนกันอะไรเงี้ยว่างตรงกันก็จะแบบนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าเราไม่ต้องกินหัวปลาคนเดียวให้เหงาละ
ไม่เหงาแล้ว
เออเรามีเพื่อนกิน
ไปกินยัง
ยัง
ยัง
ไม่สั่นถ้ายัง
เธอเป็นเจ้าของร้านเหรอเธอเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ฮะ โปรโมท
เอาโมโม
ไม่แต่อร่อยจริงนะ
เออ
เออ แต่ว่าหลายคนถามว่าแล้วสงกรานต์ไม่คิดจะไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนเลยเหรอคะ
เออ
เอาจริงๆคนชวนเยอะมากเข้าตังชวนมิกชวนฟอสชวนอะไรเงี้ยใช่
เออ เออเออ
แต่ไม่อยากเปียกจริงๆอ่ะคือบุ๊กอ่ะก่อนบุ๊กเล่นฉ่ำเลยนะเด็กๆอ่ะแบบว่านั่งรถกระบงกระบะอาไปส่งเอาขันไปเอาโอ่งไปอะไรเงี้ยแต่โตมาแบบ
อ่าอ่าอ่า
แค่คิดว่ายืนเปียกสักชั่วโมงนึงก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ไปเจอเพิร์ธเพิร์ธก็พูดแบบเนี้ยว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาก็เล่นสุดเออ
เล่นฉ่ำ ใช่
คือตอนนี้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละไม่เอาละใช่
ทำไมอ่ะ
เรายังวัยรุ่นอยู่นะพี่
แต่ ไม่รู้สิรู้สึกว่าไปยืนเปียกๆมันก็ หมดเออมัน
ไม่ใช่
เหนียวเหนียวอ่ะ
แหม
กางเกงเปียกเงี้ยเออ
แหมทำเหมือนว่า
เออ
เมื่อก่อนไม่เป็น
เออสมัยก่อนนี่ฉ่ำเลยครับ
เออ
เคยไปถึงขั้นปากเขียวปากม่วงไหมเล่นจน
โหบุ๊กเล่นจนมือแบบ
มือเขียวใช่ไหมเออเออเออเขียวเขียวใช่ไหมเออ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 
มือเป็นไส้กรอกอ่ะ ไส้กรอกที่ทอดเสร็จแล้วตากลมไว้อ่ะ เอออันนั้นนะก็คือไม่หยุดจะให้อาไปส่งให้ไปเล่นตลอด
ไม่ตอนนี้เขาเข้าสายวัดไงทำบุญ
ไปอยู่วันเดียวเองนะ
เห็นว่าเห็นว่าจะ
ไปวันเดียว นอกนั้นบุ๊กนั่งนอนดูสารคดีสัตว์ป่าอยู่
เออ
เอ้ยแต่บุ๊ก
สายลับเหรอ
สายลับ
เออเหรอ
สายลับนกเป็ดน้ำสายลับ
เออ แล้วถ้าเป็นบุ๊กสายลับคือไง
เฮ้ยแต่บุ๊กนั่งดูจริงๆนะบุ๊กนั่งดูไอ้เนี่ยสารคดีแบบเหมือนเอาชีวิตรอดในป่าอย่างเงี้ยมันเพลินดีอ่ะแล้วเหมือนเขาเป็นซีรีส์อะไรอย่าง
เออ
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยก็นั่งดูทั้งวันตอนละชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึง
เอออยากเข้าป่าแล้วนะบุ๊กเริ่มอยากเข้าป่า
ลองถามพี่เต
พี่เตเขามีแก๊งเขามีแก๊งเข้าป่า
เออพี่เตเขามีแกงเขามีแกงเออ
พี่เต้เคยชวนอยู่เดี๋ยวไปถ่ายกวางกับพี่เต้ดีกว่า
เออ
เราไปถัดวางแล้ว
อ่ะ
อัปเดต
ครับ
ถามล่าสุดหน่อยเห็นคุณเพื่อนเขาลงรูปหรือยังคะ
หึใคร
เห็นคุณฟอสเขาลงรูปแล้วใช่ไหมคะ
ยังเลยยังไม่ได้จับโทรศัพท์เออวันไหนครับวันนี้หรอ
จริงเหรอไม่เห็นเลยเหรอ ที่เขาไม่ใช่ที่เขาโชว์แล้วคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
อ๋อใน
เออ
X ใช่ไหม อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยังไงอ่ะ
เราก็ไปใส่เสื้อให้เขานิดนึง
มันไม่เรียบร้อยเหรอ
กลัวเพื่อนหนาวไง
มันไม่เรียบร้อยเหรอ
ไม่กลัวหนาวใช่เดี๋ยวป่วยขึ้นมาเดี๋ยวเออเดี๋ยว
เออ
นะ
เขามีให้มาให้ดูไหมว่าแบบ ให้ดูเออมาอวด
มีอวดไหมมีมาอวดเราไหม
ก่อนๆนะอวด
อืม
ใช่สมัยที่แบบว่าเหมือนเขาฟิตมากอะไรอย่างเงี้ยเอออวดบ่อยบอกเฮ้ยบุ๊กดูนี่ดิ
อืม
มึงว่า กูแน่นปะวะอย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่นี้ไม่ค่อยแล้วอย่างนี้เดี๋ยวฟอนน่าจะกลับมาฟิตแล้วแหละ
เออ
ตอนนี้น่าเป็นบุ๊กเองแล้วมั้งเปล่า
เออ
บุ๊กฟิตไม่ได้ครึ่งฟอส
เราเข้าฟิตเนสบ่อยมากเลยนะ
เออ ไม่เข้าไปเดินเล่น
เราไม่ อ่า ไอ้รูปที่ลงคือรูปที่ถ่ายไว้
ไม่อยากให้คาดหวัง
ก็คือถ่ายรูปมาแล้วกัน
ใช่
คือหมายถึงเข้าไปแล้วถ่ายรูปแล้วก็ออกเนี่ยหรอ
อันนั้น <laughs> ไม่ใช่ดิ
ใช่ ถ่ายรูปไปเยอะๆเราเล่นเราเล่นไปเล่นครับไปเล่นไปเล่น
เออ อันนั้นเป็นแกลเลอรี่หมดยัง เออ
คือจริงๆบุ๊กจะมีแบบนี้บ้างไหม
อยากเหมือนกันแต่ว่า ก็ต้อง มันก็ไม่ง่ายอ่ะมันต้องคุมอาหารมันต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าขยันพอหรือเปล่า
แต่ ไม่ใช่แต่บุ๊กพูดแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะพี่
ใช่
ก็ไม่ได้ว่านะแต่หมายถึงว่า
เอ้ยแต่รอบนี้เอาจริงอยู่นะเอาจริงอยู่เอาจริงเดี๋ยวรอดู
แสดงว่าเรามีเป้าหมายที่เราต้องการจะให้มันหุ่น
ใช่ใช่ครับใช่
บอกได้ไหมคะว่า
ค่อยบอกดีกว่า
อุ้ย
เป้าหมายอยู่
ร้านไหนร้านไหน
อ่ะตอนเนี้ยที่เขาเปิดมานะ มีวิน มีภูวิน มีพี่ฟอสอยากร่างไหน
เอา
จะเอาพี่จอร์จเลยเหรอจอร์จเป็นยักษ์ไปอ่ะ
อุ้ยจอร์จเอา จอร์จยักษ์ไป
เออ
แล้ว <laughs> เอา อยากได้ลีนลีนเอาฟอสประมาณช่วงสัก กลางปีที่แล้ว
อ๋อ
ใช่
เออ ก็คือรอเป็นอยากเป็นร่างพี่ฟอสอันนั้นอ่ะ
ใช่
ก็รอดูพี่บุ๊คร่างทอง
เออ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
insert กันนะ เดี๋ยวถ่าย insert กันครับ ใครยังไม่ได้บัตรไปเอานะ
พี่บุ๊คกล้องนี้นะ อ่ะพี่บุ๊คกล้องพี่นิดนึง
ตามให้เขาก่อน
โอเค ตรงไหนเรียกได้เลยนะ
พี่บุ๊คขาก็ พี่บุ๊คกล้องนี้แล้วลูก
โอเคขอบคุณครับ